เตะแรงเลยนะนี่เตะแรง รองเท้าเตะแรง มาอยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว
นี่ดึงผ้ามา
อืม โอ้เตะแรงด้วย
เตะแล้ว โอ้ยฉันจะเตะแบบที่ฉันไม่รู้ รองเท้าใหญ่แล้วนะ เปลี่ยนรองเท้าใหญ่ ใช่ไหมเฮ้ย โอ้ ตรงนี้มันมัดเป็นหมื่นเอ้ยมัดเป็นร้อย โอ้ย
โอ้โห อะไรเข้าตา เหงื่อ
พ่อปูไปบิ๊กซีด้วย
มาเปล่าเหอะย่า
ฮะ
ย่ามาหรือเปล่าเหอะไม่เห็นมาเลย
ไม่มาเลย
เออช้า
เฮ้ยจ้ะ เตะมัน เตะแบบนี้